สวัสดีครับ วันนี้พบกับสรุปตลาดนะครับ ประจำวันที่ 28 นะครับ กันยายน 2567 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับ ที่เรามาเจอกันนะครับในเช้าในช่วงบ่ายของวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรกันบ้างนะครับ sentiment ตลาดนะก็ช่วงวันจันทร์นะครับ ก็มีประกาศ PMI นะครับ โดยทั่วไป ก็ตัวเลขแดงกันหมดนะครับ ฉะนั้นถ้าเป็นตัวพวก Major Rate ก็ไม่ได้เอฟเฟกมาก วันจันทร์น่าจะไม่ได้มีอะไรสำคัญยังไง แต่นะครับวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ผ่านมานะครับ วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยมีประกาศ ตัวเลขนะครับ อัตราดอกเบี้ยของออสเตรเลียก็คงอัตราดอกเบี้ยนะครับ อีกวันหนึ่งนะครับ เป็นประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของออสเตรเลียก็ อย่างที่บอกคือออสเตรเลียเนี่ยตอนนี้คงอัตราดอกเบี้ยอยู่แต่ว่าตัวเลขเงินเฟ้อเขาลดนะ ผมคิดว่าคาดว่า ครั้งหน้านะครับ ก็ออสเตรเลียน่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามสหรัฐอเมริกาได้เช่นเดียวกัน นะครับ ส่วนวันพุธนะครับ ตัวเลข New Home Sale เนี่ยออกมาดีนะครับ แล้วก็วันพฤหัสนะครับ ตัวเลข unemployment claim นะครับ ก็ยังคงดีอยู่นะครับ ออกมาลดลงนะครับ ก็จะเป็น sentiment เชิงบวกกับตัว dollar index นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัววันไทยในวันพฤหัสเนี่ยตัว durable good กับ core durable good เนี่ยการซื้อสินค้าคงทนนะครับสำหรับ ที่อยู่อาศัยเนี่ยมันก็ออกมาดีขึ้น บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ ความเห็นเฟดก็น่าจะยังไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้ มากไปกว่าที่เขาออกมานะครับ แล้วก็ ส่วน วันศุกร์เนี้ยเขาทิ้งประเด็นไว้คือตัวเลข Core PCE Price Index เนี่ยออกมาลดลงนะทำให้ตลาดนะ เริ่มมองความเป็นไปได้ที่เฟดจะไม่กลัวการปรับ ลดอัตราดอกเบี้ยต่อไปในช่วงปลายปีนี้นะครับ ก็เป็น sentiment เชิงบวกกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ สำหรับการทิ้งประเด็นจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีตัวเลขหนึ่งน่าสนใจนะ ก็คือตัวเลข Crude Oil Inventory นะครับ เดี๋ยวผมอนุญาตเปิดกราฟให้ดูนิดนึง Crude Oil Inventory เนี่ยปรับตัวลดลง กว่าครั้งที่แล้วนะ หมายความว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยปรับลดสต็อกน้ำมันลงนะครับ <coughs> ทีนี้ วันพฤหัสเนี่ยที่ประกาศ Crude Oil Inventory เนี่ยเป็นกราฟแท่งนี้นะครับ กราฟแท่งนี้เนี่ยมันปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องเลย 2 วันนั้นแสดงว่า Crude Oil Inventory ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ถ้าติดลบเพิ่มขึ้น นะครับ หมายความว่าอเมริกาเนี่ยเทขายน้ำมัน ออกมาในตลาดมากขึ้นนะครับ มันก็กดราคาน้ำมันถูกไหม ทีนี้ ถ้าราคาน้ำมันจะปรับตัวขึ้นได้เนี่ยก็ต่อเมื่อ OPEC Plus นะครับ หรือก็คือกลุ่ม OPEC กับทางรัสเซียเนี่ยร่วมมือกันนะครับ ก็ประกาศลดกำลังการผลิตเพิ่มเติมนั่นเอง ด้วยความสมัครใจของคนในกลุ่มนะครับ ก็รอดูว่า ช่วงปลาย ช่วง quarter 4เนี่ยนะครับ ตัวทางกลุ่ม OPEC เนี่ย เขาจะ action ยังไง อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยประชุม OPEC meeting เนี่ย ผลออกมาก็คือยังไม่ประกาศเพิ่มการลดกำลังการผลิตนะครับ หมายความว่าเขายังไม่ลดกำลังการผลิตเขายังคง กำลังการผลิตที่เขาลดไว้อยู่อย่างเดิมนั่นแหละนะครับต้องรอดูว่าเขาจะ action ยังไง แต่ว่าณช่วงเวลานี้เนี่ยประเด็นมันเริ่มมีเรื่องสงครามเข้ามานะครับ จะเห็นว่าสงครามที่อิสราเอลกับเลบานอนเนี่ยมันเริ่มจะขยายวงขึ้นมามากขึ้นนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวว่าอิสราเอลเนี่ยเอาเครื่องบินไปโจมตีเลบานอนใหญ่เลยนะครับ เพื่อที่จะอย่างล่าสุดเมื่อเช้านี้ผมอ่านข่าวเนี่ยก็คือเพื่อที่จะสังหารผู้นำกลุ่มของฮิชบัลเลาะห์นะครับใน เลบานอนนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเอาจริงก็คือทั้งสองฝั่งก็ยิงตอบโต้กันนะ แต่ว่ายังไม่ รุนแรงกันนะครับ ก็ถ้า ทางอิหร่านเข้ามาร่วมอย่างเต็มตัว ถ้าทางอเมริกาเข้ามาร่วมอย่างเต็มตัวนะครับ มีความเป็นไปได้ที่ราคาทองคำจะ peak ต่อนะครับ จะเห็นว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีประเด็นเรื่องสงครามเนี่ยมันทำให้ราคาทองคำนะครับ มันปรับตัวขึ้นมา test level บนเลยเห็นไหม เนี่ยครับปรับตัวแต่ว่าวันศุกร์เนี่ยมันเริ่มมีแรงขายปรับตัวเทลงมาแล้วนะครับ อนุญาตปิดเสียงนิดนึงรบกวน เห็นว่าราคาทองคำเนี่ยขึ้นมา test level ที่ Fibo นะครับถ้าใครตีเส้น Fibo ก็น่าจะ ทั้งตลาดนะครับตอนนี้เพราะว่าราคาทองคำเนี่ยมันทำ high แล้ว มันไม่มีแนวรับแนวต้านเก่ามาให้เราประเมินแล้วนะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญในสัปดาห์นี้ที่เราจะต้องรับรู้กันเนาะอย่างแรกนะครับ <coughs> แบงก์ชาติของประเทศจีนเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนหน้านี้นะ แบงก์ชาติจีนนะครับก็มีกระตุ้นอสังหานะครับก็ช่วย support นะครับ เกี่ยวกับการกู้เงินกิจการของประชาชนในการซื้ออสังหานะครับ แล้วก็ ช่วยลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วตอนนี้อย่างล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคือประกาศอัดฉีดเงินนะครับเข้าสู่ระบบด้วย ทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยทำเพื่อ subsidize นะครับ เศรษฐกิจภายในของประเทศจีนนั่นเองครับก็ทำให้ตัวตลาดหุ้นจีนเนี่ยก็มีภาพรวมที่สดใสมากขึ้นนะครับในระยะสั้นนี้นะครับ แล้วก็อิสราเอลโจมตีเลบานอนหนักขึ้นนะสงครามรัสเซียยูเครนก็ยังคงมีอยู่นะแต่ยังไม่ action อะไรรัสเซียก็ตีเลี้ยงไปเรื่อยๆยังไม่ทำอะไรนะครับ แล้วก็ มีข่าวว่าทาง BOJ เนี่ยอาจขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อได้นะมีความเป็นไปได้นะครับ ก็สิ่งที่จะเอามา alert ทุกคนก็น่าจะประมาณนี้จริงๆผมมีอัดไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะแต่ว่าเสียงไม่เข้านะที่ผมอัดใหม่เนาะ ก็อยากให้ หลังจากนี้นะ ใครที่บอกว่าเทรดกราฟอย่างเดียวนะครับ ไม่ดูข่าวเทรดกราฟไม่ชนข่าวไม่ดูข่าวไม่สนใจปัจจัย ทางเศรษฐกิจเลยนะครับผมอยากจะให้ระวังไว้ด้วยครับคนที่เซียนแล้วเก่งแล้วก็เราไปนะครับแต่คนที่หน้าใหม่นะครับไปเชื่อตามเซียนไปเรียนตามอาจารย์นะครับ แนะนำว่าให้หันมาศึกษาหาความรู้อ่านไว้บ้าง ดูดูไว้บ้างครับ เพื่อประเมินนะครับ เพราะว่ากราฟอ่ะมันขึ้นตามข่าวขึ้นตามประเด็น เพราะข่าวมันเป็นตัว drive อารมณ์ของเทรดเดอร์ทั้งตลาดทั้งทั่วโลก ไม่ใช่กราฟเทคนิคนะครับ ก็อยากจะเตือนให้ระวังไว้ด้วยนะก็ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ อย่างข่าวตอนนี้เนี่ยที่ส่งประเด็นมาให้สัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวโน้มในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ของสหรัฐอเมริกา ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูสัปดาห์หน้ากันนะครับ ว่ามีตัวเลขสำคัญแล้วเดี๋ยวก็จะจบสรุปประเด็นให้เนาะ เมื่อกี้เราจบสัปดาห์นี้ไปเราทิ้งทวนไว้ที่ตัวเลข Core PCE Price Index นะครับที่ปรับตัวลดลง นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นั่นเอง ทีนี้สัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้าก็จะมีตัวเลข มีFed Speak นะครับ ก็วันอังคารก็รอฟังไว้ด้วยนะครับ ช่วงตี 1ของวันจันทร์นะครับ อาจจะต้องรอดูสำหรับคนที่เทรด FX นะครับ เพราะว่ามันจะกำหนด เอฟเฟกกับหลาย ๆ ประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็น major เห็นว่าผมไม่พูดถึงตัวยูโรหรือว่าตัวปอนด์เลยเนี่ย เพราะว่าผมเอาตัวดอลลาร์เป็น core ก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ประเทศพวกนั้นนะมันจะ action ตามกันไปเรื่อย ๆ นะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะเป็นสัปดาห์หน้าของสัปดาห์ของ Non-Farm นะครับวันศุกร์มันจะมีประกาศตัวเลข Non-Farm นะครับ แล้วก็จะมี Job Lot แล้วก็ ADP นะครับเนี่ย Job Lot วันพฤหัสนะครับ แล้วก็มี ADP Non-Farm วันพุธ แล้วก็ตัวเลข unemployment claim วันพฤหัส ส่วนวันศุกร์เนี่ยเป็นตัวเลข non farm employment change ซึ่งตัวเลข non farm ตอนนี้มันดันออกมาลดลงนะครับผมเปิดให้ดู โอเค เนี่ยตัวเลขมันทยอยออกมาลดลงอย่างต่อเนื่องเลยตัวเลข non farm ซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยจะดีนัก สำหรับเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเท่าไหร่ นะครับ ถ้ามันยังลดลงอยู่อีก ติดลบหรือเอาตัวเลขออกมาสัก เนี่ยบางครั้งเห็นไหมครับว่า non-farm มันมีตัวเลขติดลบได้ด้วยนะครับ ถ้า non-farm มันออกมาไม่ดีมากๆเนี่ย มันอาจจะทำให้เฟดเนี่ยมันมีอยู่สองทางคือเร่งลดเลย หรือว่าเขาต้องพะวงแล้วว่าอาจฉีดเงินเพิ่มหรืออะไรพวกนี้เหมือนสมัยก่อนเนาะ คิดว่าถ้า non-farm เนี่ยออกมาตัวเลขมัน100กว่าเนี่ยส่วนใหญ่มักตัวเลขมันจะดีดดีดกลับนะครับติดกลับมาอยู่ที่200สมัยก่อนเนี่ยครับ non-farm ตัวเลขเนี่ย190ก็น้อยแล้วนะครับ ตัวเลขมันจะอยู่ที่ประมาณ4 3 400นะครับถึงจะเรียกว่า peak เดี๋ยวนี้ตัวเลขมากกว่าเดิมก็ถือว่าดีแล้วนะครับ มันก็เป็น sentiment เชิงบวกกับตัวดอลลาร์แล้วก็ภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาด้วย จะเห็นว่าตัวเลข unemployment claim นะครับล่าสุดของสัปดาห์ล่าสุดเนี่ย มันออกมาลดลงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูเดี๋ยวชี้ดูก่อนUnemployment claim เห็นไหมครับ ล่าสุดยังคงลดลงต่อเนื่องนะครับ เหมือนกับที่ทางเยเลนบอกว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยยังคง สดใสอยู่นะ เหมือนกับว่าเขาเห็นตัวเลขนะครับ ก็ วิธีการประเมินสถานการณ์เนี่ยคือลองดูความเห็นของการให้ความเห็นของเยเลนการให้ความเห็นของพาเวลเนี่ยครับเพราะเขาเหมือนเขาว่า เขาพอจะรู้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจเขาประเมินมาให้พวกเราดูอะตัวเลขมันเอาเป็นแบบไหน ไม่เหมือนสมัยก่อนที่ยุคก่อนนู้นที่เขามาให้เรามาเดาหน้างานพูดหน้างานกันเดี๋ยวนี้เขาเหมือนกับบอกมาก่อน เหมือนกับทาง BOJ นะครับ ให้ออกข่าวออกประเด็นว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอัตราอาจจะมีการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยต่อนะ ส่วนใหญ่ก็คือเขาใช้กึ่งกึ่ง verbal intervention ก็คือการประกาศให้เทรดเดอร์ในตลาดรับรู้มาก่อน ฉะนั้นการฟังข่าวดูข่าวประเมินสถานการณ์จึงเป็นเรื่องสำคัญด้วยนะครับ ไม่อยากให้พลาดกันไว้นะครับ สัปดาห์หน้าก็เหมือนที่บอกครับ non farm ADP non farm แล้วก็ job lot แล้วก็ตัวเลข unemployment claim นะครับที่จะ affect ตลาด แล้วก็ตัวเลข PMI SMP IF ISM manufacturing PMI ด้วยนะครับ ประเด็นสำคัญในสัปดาห์หน้าก็มีเท่านี้นะกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะอัดคลิปที่เป็นเทคนิคต่อนะ เดี๋ยวลองดูเทคนิคอีกกันอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ